หัวใจของการทัศนศึกษาคือให้เด็กได้ไปมีประสบการณ์ แต่ผมรู้สึกว่าไอเดียมันค่อนข้างจะเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะเก่าไปหน่อย มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ขออนุญาตพูดนิดนึงนะเพื่อเป็น ทางเลือก สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ จริงๆเรื่องราวของ ทัศนศึกษาเนี่ย เราก็ไม่อยากจะโทษนะครับว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ มันเป็น ความผิดของการทัศนศึกษา หรือว่ามันเป็นอุบัติเหตุ หรือว่ามันเป็นความผิดของรถบัส อันนี้เรามองจากหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ผมรู้สึกว่า หัวใจของการทัศนศึกษาคือให้เด็กได้ไปมีประสบการณ์ แต่ผมรู้สึกว่าไอเดียมันค่อนข้างจะเป็นความคิด ที่ค่อนข้างจะเก่าไปหน่อย เด็กในยุคปัจจุบันเนี่ย เขาเห็นโลกกว้างมามากแล้วนะครับ การเดินทางของที่พ่อแม่พาลูกไปเที่ยวในที่ต่างๆเนี่ย มากมาย เผลอๆไปเที่ยวมากกว่าที่จะได้ไปทัศนศึกษาซะอีก เพราะฉะนั้น ต้องบอกเลยว่าและประสบการณ์การเห็นโลกต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว สมัยก่อนเด็กๆอาจจะไม่เคยเห็น แต่เดี๋ยวนี้ โลกมันมี YouTube โลกมันมี TikTok โลกมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เด็กๆอ่ะเห็นมามากมายแล้ว นะฮะ เห็นไปยันต่างประเทศ บางทีเห็นไปนอกโลกด้วยซ้ำกับประสบการณ์มากมาย เพราะฉะนั้นเขาดูในคลิปได้เขาดูอะไรได้ อันนั้นคือส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ไอเดียเนี้ย มันอาจจะค่อนข้าง ไม่ได้ทันสมัยเหมือนยุคนี้แล้ว สองก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออันตรายบนท้องถนนเนี่ย ที่มันเกิดจากการ นั่งรถบัสไปคันเดียวกัน บางทีอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นกับรถคันใดคันหนึ่งเนี่ย ก็เท่ากับว่าเอาชีวิตของเด็กๆเนี่ยไปเสี่ยงเป็น 20-30 คน ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่เมื่อวานนี้อย่างเดียวนะ มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขออนุญาต ไม่โทษโรงเรียนนะ และไม่โทษทัศนศึกษา ไม่โทษรถบัส ไม่โทษใคร ขออนุญาตเสนอไอเดียว่า ทัศนศึกษาเนี่ยเป็นไปได้ไหม มันอาจจะเป็นไปได้อยู่แล้ว อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ คือเป็นไปได้ไหมที่ ที่จะ ไปด้วยความสมัครใจ เช่นถ้า มีครอบครัวไหนคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่อยากให้ลูกไปทัศนศึกษา โดยการเดินทางไปแบบเนี้ย ก็ให้สมัครใจไปโดยสมัครใจ ส่วนกลุ่มที่พ่อแม่ไม่สมัครใจให้ไป ก็ให้มีการพักที่ค้างคืนที่โรงเรียนอะไรก็ว่าไป จัดกิจกรรมเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่เดินทางไปกับกลุ่มที่ไม่เลือกที่จะไม่เดินทางไปก็อยู่ที่โรงเรียน ทำกิจกรรม ร่วมกันเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าไม่ต้องเดินทาง ผมว่าถนนในโลกยุคปัจจุบันกับในยุค สมัยก่อนมันก็ไม่เหมือนกัน รถลาต่างๆมันก็มากมาย จากหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ บอกเลยนะทุกๆครั้งเนี่ยที่เกิดการ มีโปรแกรมทัศนศึกษาทีไรเนี่ย พ่อแม่อย่างผมนะไม่ได้มีความสุขเลย ผมเป็นทุกข์มากทั้งไปและกลับ นี่ยังไม่รวมถึงการจะต้องไปลงเล่นน้ำโดยที่ ครู5คนต้องดูแลเด็ก 30-40 คนอย่างเงี้ย หรือคุณครู คือมันไม่รู้หรอกว่ามันแบบว่ามันจะเล็ดลอดสายตาหรือเปล่า ไม่โทษคุณครูนะ ไม่โทษใครนะ เพียงแต่ว่าไอ้กิจกรรมพวกเนี้ย ถ้ามันอยู่ในสายตาพ่อแม่เนี่ย มันปลอดภัยอ่ะ นึกออกปะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ